อันผู้ใดได้กระติบข้าวไปแล้วกะ อย่าเอาไปอ้างมู่เด้อ ข้อยบ่มีเวลาสานให้เด้อย่าไปหาเอาอย่าอย่าไปหาเอาไปอ้างกันเด้ ได้เลยให้อยู่ซื่อๆเก็บไว้เก็บไว้ได้แล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้ข้อยก็ลงนาแล้วเด้อสิได้เฮ็ดนาแล้ว สิบ่มีเวลาแน่ ห้ามเอาไปอ้างกันนะ ห้ามแล้วนะห้ามเอาไปอ้างกัน อันมื้อวานนี่กะเพิ่นได้รับหลายคนแล้วเนาะกระติบข้าวก็ได้รับกันแล้วเพิ่นว่าสวยถูกใจน่ารักตะมุตะมิเพิ่นว่า ข้อห้ามนะห้ามเอาไปอ้างกันนะ บอกแล้วนะ เพราะว่าสิลงนาเลยนี่ มือสองมือก็ลงนาแล้วนี่ ก็ได้ก็สิได้พักไว้แล้วกระติบข้าวก็สิได้พักไว้แล้ว อันนี้กำลังสิมาถักหางสิง หรือว่าสิสอนสิบอกวิธีถักหางสิงซะบ่ เอาบ่ ผู้ใดอยากรู้เดี๋ยวข้อยสิบอกข้อยสิบอกแล้วล่ะเนาะ เดี๋ยวข้อยสิบอกวิธีถักหางสิงเอาแบบฉบับของยายเรณูเด้อ หาหม่องมันปลายเข็ม ฉบับของข้อยเด้อโอ้ยบุญเสียงลมเสียงฝนมาแล้ว โอ้ยเห็นคักเห็นคัก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว